นี่นะคะ Chelsea bun ของเปิ้ลนะคะ เขาจะคล้ายๆ cinnamon roll แต่ว่า Chelsea bun เนี่ย ใส่ผลไม้แห้งนะคะ เปิ้ลใส่ลูกเกดกับแครนเบอรี่นะคะนะหวานหอมอร่อยแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีทำอย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะเราจะทำทั้งจ่งก่อนนะคะเปิ้ลเอาแป้งทำขนมปังนะคะ ใส่ลงไปในน้ำค่ะ จากนั้นนะคะคน ให้แป้งละลายดีไม่เป็นเม็ดนะคะ เมื่อแป้งละลายดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่เป็นเม็ดๆนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำขึ้นตั้งไฟอ่อนค่ะ แป้งนะคะขึ้นตั้งเตาไฟอ่อนนะคะ ตรงไหนที่แป้งยังเป็นเม็ดๆอยู่ก็บี้ให้แตกตัวด้วยนะคะ จากนั้นนะคะกวนตลอดเวลาค่ะ แป้งตอนนี้เริ่มข้นแล้วนะคะ เขาข้นไวนะคะ ไฟอ่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟแล้วยกลงได้เลยค่ะ เนื้อประมาณนี้นะคะ นะ ไม่ข้นมากนะคะ นี่นะคะทั้งจง เขาจะเนื้อประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็สีใสๆหน่อยนึงนะคะ ไม่ขุ่นแล้วนะคะนะแป้งสุกดี จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆเอาไว้ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักเอาไว้ให้เย็นเป็นอุณหภูมิห้องก่อนใช้นะคะ หรือใครจะเอาไปแช่เย็นให้เย็นๆก่อนนำมาใช้ก็ได้ค่ะ หาอะไรคลุมด้านบนด้วยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะแช่ผลไม้แห้งนะคะ ในน้ำเดือดหรือน้ำร้อนนะคะ อันนี้ถ้วย เป็นถ้วยทองแดงแบบตุรกีนะคะมันมีในถ้วยมีลูกเกดสีทองกับแครนเบอรี่ สีแดงนะคะเปิ้ลใช้อย่างละครึ่งนะคะ ใครจะใช้ผลไม้แห้งแบบอื่นแบบไหนได้หมดเลยนะคะนี่นะคะ น้ำเดือดนะเปิ้ลเทน้ำเดือดลงไปค่ะ นี่จะเห็นว่าควันขึ้นฉุยๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวมันจะแช่เอาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ จากนั้นนะคะเปิ้ลจะ สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ซับให้แห้งค่ะ ขั้นแรกนะคะเปิ้ลใส่นมเย็นๆนะคะ ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยทั่งจ่งนะคะ ที่เราทำเอาไว้ ทั่งจ่งจะต้องเย็นสนิทก่อนนะคะ ไม่ร้อนนะคะ หรืออย่างน้อยจะต้องอุ่นๆ ละลายทั่งจ่งกับนมเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่ยีสต์นะคะ ยีสต์ใครไม่มั่นใจเทสก่อนทำนะคะ เมื่อยีสต์ละลายดีแล้วนะคะ เปิ้ลใส่แป้งทำขนมปังค่ะ สูตรนี้แป้งแฉะเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆคนนะคะให้หมดผงแป้ง ใครจะนวดมือนวดได้ นวดเครื่องหมี นวดได้ นวดเครื่องทำขนมปัง นวดได้ นวด stand mixer spiral สองแขนอะไรนวดได้หมดนะคะ ขนมปัง วิธีนวดตามที่เราถนัดนะคะ ถนัดแบบไหนก็นวดแบบนั้นนะคะ เมื่อหมดผงแป้งดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะใส่เนยค่ะ เนยใช้เนยเย็นๆหรือเนยอุณหภูมิห้องนะคะ เมื่อใส่เนยไปแล้ว แป้งจะแฉะมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องปกตินะคะ นวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแป้งจะหายแฉะเองนะคะ ส่วนใครที่แป้งแฉะมากนะคะ จนนวดไม่ได้สำหรับใครที่นวดมือนะคะ เติมแป้งได้เล็กน้อยไม่เกิน3ช้อนโต๊ะนะคะ เติมมากกว่านี้สูตรจะเพี้ยนนะคะ เปิ้ลนวดไม้นี่เปิ้ลใช้เวลาอยู่นะคะ ประมาณ17นาทีถึง20นาทีนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ นวดจนฟิล์มได้เลยค่ะ เปิ้ลนวดนะคะจนเขารวมกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะ เปิ้ลใช้เวลานวดอยู่นะ10กว่านาทีนะคะ เมื่อยแขนอยู่นะคะ ไม่ได้นวดแป๊บๆนะ เปิ้ลทาน้ำมันที่มือเล็กน้อยนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือ ใส่น้ำมันนะคะ พืชลงในโถ หน่อยหนึ่งนะคะ ประมาณครึ่งถึง1ช้อนชาก็พอ ลูบค่ะแค่พอกันติดนะคะ จากนั้น ลูบโด นะมีติดบ้างเล็กน้อย จากนั้นนะคะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ ระยะเวลาพักแป้งก็ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านไม่เท่ากันนะคะ ช้าเร็วต่างกันเล็กน้อยนะคะ บางบ้านอาจจะไม่ถึงชั่วโมง บางบ้านอาจจะชั่วโมงกว่าๆนะคะ พักแป้งค่ะ ดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ ในส่วนของไส้นะคะ ก็มีลูกเกดกับ แครนเบอรี่นะคะ ที่เราแช่น้ำสะเด็ดน้ำเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีเนยค่ะเปิ้ลเอาไปไมโครเวฟมานิดนึงให้เขาละลายละลายนะคะ แล้วก็มีซินนามอน น้ำตาลทรายค่ะเพิ่งใส่น้ำตาลทรายลงไปในเนยนะคะ ตามด้วยซินนามอนค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ปาดทีเดียวง่ายๆ สะดวกสะดวก จากนั้นนะคะเพิ่งใช้พายางคนเขาให้เข้ากันค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเอาไว้ปาดบน แป้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ พักเอาไว้ค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาแป้งออกมา ขึ้นรูปกันค่ะ ใครจะโรยแป้งหรือทาน้ำมันบางๆ บนพื้นที่ที่เราจะทำงานก็ได้นะคะ กันติด แป้งออกจากโถค่ะ ไล่ลมนะคะ โรยแป้งบางๆนะคะ กันติดแล้วก็ลูบแป้งที่ไม้ด้วยนะคะ กันติดนะ เดี๋ยวเราจะรีดแป้งนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะคะ ยาวประมาณ 48 เซนนะคะ กว้างประมาณ 18 เซน ประมาณนี้นะคะรีดเรียบร้อยแล้ว นะ อาจจะมีเบี้ยวๆบ้างก็ไม่เป็นไร นะคะ เมื่อรีดเสร็จแล้วนะคะ เราจะ ทาเนยซินนามอนนะคะที่เราทำเอาไว้ ข้อแตกต่างระหว่าง Chelsea bun cinnamon bun หรือ cinnamon roll นะคะ คือ chelsea เนี่ยเขาจะมีผลไม้นะคะ เราจะใส่ผลไม้แห้งผลไม้รวม แล้วก็ใส่ซินนามอนไม่ได้เยอะเท่ากับ cinnamon roll นะคะนะ แล้วก็ Chelsea bun เนี่ยเขาสามารถใส่พวกเปลือกส้ม เปลือกมะนาว ใส่ spice อย่างอื่นก็ได้นะคะ เป็นเหมือนเครื่องเทศรวมนะคะ ที่จะมีพวกลูกกระวานมีขิงมีอะไรพวกนั้นนะคะ นะก็ใส่ได้แต่ว่า cinnamon roll จะเป็นซินนามอนอย่างเดียว จากนั้นนะคะเราจะโรยด้วยลูกเกดและแครนเบอรี่ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะลงไปให้ทั่วๆ เมื่อโรยผลไม้แห้ง ดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะม้วนนะคะ ตรงตะเข็บนะคะ จับขึ้นมาค่ะปิดให้เนียนแน่นๆจับตะเข็บมาปิดนะคะ วิธีตัดนะคะเปิ้ลจะใช้ด้ายหรือไหมขัดฟันนะคะนี่ เห็นไหมเอ่ยสอดเข้าไปด้านใต้นะคะ ยกนะคะสอดเข้าไปด้านใต้ แล้วไขว้ไหมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราดึงค่ะ ดึงปื๊ด เรียบร้อยก็จะได้ นะชิ้นละ1 นิ้วครึ่งโดยประมาณ นะคะ ไขว้ ดึง ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะคะสวยงาม เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเปิ้ลจะวางเรียงในถาดอบนะคะเปิ้ลใช้7 คูณ 11นะคะทาน้ำมันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ นะเปิ้ลสเปรย์น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะเปิ้ลจะเอา วางเรียงนะคะ4 คูณ 3นะคะตะเข็บไว้ด้านในให้ชนกันนะคะวางเล็กใหญ่สลับกันนะคะจะได้สวยๆเปิ้ลวางเรียงใส่ถาดอบเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะก่อนอบเราจะทาหน้านะคะด้วยไข่1ฟองผสมนม1ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้เข้ากันนะคะและทาบางๆด้านบนค่ะ เมื่อทาไข่เสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะด้วยความที่น้ำตาลเขาเยอะนะคะเขาก็จะสีเข้มไปนิดนึง นะคะอันไหนที่ปูดตอนร้อนๆนะคะเราเอาพายเนี่ยกดเขาลงไปได้นิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะด้านบนเปิ้ลทาด้วยน้ำผึ้งนะคะอันนี้น้ำผึ้งนะคะเปิ้ลเอาไปอุ่นในไมโครเวฟมานะคะเขาจะได้ทาง่ายๆนะคะทาให้เงาสวยค่ะ เพราะว่าเปิ้ลจะไม่ราดเกรส ขาวๆนะคะเปิ้ลเลยทาน้ำผึ้งแทนนะคะ อย่าลืมกด subscribe และถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลากันไปก่อนอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ